โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะนั่งเครื่องบินไปเพื่อไปทัวร์โรงงานของหมาโพนี่นะเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยผลิตตุ๊กตาหมาโพนี่จำนวนมากแล้วก็เป็นรุ่น limited ด้วยล่ะเพื่อน
โอ้โหหน้าตานะ
โอ้นี่เราถึงขนาดนั่งเครื่องบินไปดูเลยเหรอแล้วอย่างรวย
อุ้ย ต้องเป็นส่วนตัวนะ
ใช่อุ้ยแต่วันนี้ฟ้ามันผ่าแปลกๆนะคุณคนขับช่วยขับดีๆหน่อยได้ไหมครับกัปตัน
อ่ะเออ
โอ้พวกเรากำลังจะลงจอดในอีก5 วินาทีนะจับให้พร้อมแล้วไปกันเลยไปพวกเรา
ยาฮู
เย้
โอ้ยฝนฟ้าคะนองกระจายแปลกๆนะครับเนี่ย
เนาะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> มาอะไรวะ
เฮ้ย มาโพนี่ มันชนเครื่องบินเราโอ้ยจะลงจอดแล้วเชียวอ่ะ ช่วยด้วยอ่ะ ใจเย็นๆไฟคุ้งอ่ะ โอ้ my god ไม่จอดลงดีๆหรอครับกัปตัน
เครื่องบินตกกะดิ
โอ้
มันล่วงนะเราตุยปะ
โ
ดีสุดแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ย
เจ้ย เฮ้
เอ้า
นี่อะไรกันเนี่ยเพื่อนดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ย ถูกจับมาไม่น่าล่ะตอนที่เครื่องบินตกอ่ะฉันหลับไปแปลกๆอ่ะ เฮ้ยหวัดดีฉันแอนดรูและฉันเนี่ยจะช่วยนายเองนะช่วยออกไปจากสถานที่อันตรายแห่งนี้พวกนายเห็นลูกศรสีเขียวใหญ่ๆตรงนั้นไหมอ่ะเห็น
เออเห็น
เออ
นั่นแหละตรงนั้นน่ะเสานั่นมันสามารถล้มลงมาได้แล้วเราจะออกไปจากที่นี่กัน
อุ้ย
โอเคงั้นเรากระแทกเสานี้ใช่ไหม
ระวังระวัง
ลอง
เฮ้ยนี่ไงกระแทกได้จริง
มันมี
อ๋อแล้วก็ปีนออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
โอเคดึง
อุ้ยระวังแอปเปิลแจ็คนะ
เดี๋ยวนะมีกระดูกด้วยทุกคนเห็นไหมน่ะโอ้โห
เห็น
เฮ
ดี้นะ
พวกแกทำอะไรกันล่ะ
กลุ่มเรามีผู้เชี่ยวชาญโพนี่
เราจะทำยังไงให้เราไม่โดนฆ่าล่ะเราต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งจุ๊บแจงมา
มาอย่างงี้ได้ไหมอ่ะ <chuckles>
อุ้ย
เออมาอย่างนี้ได้ไหมเราต้องขึ้นตรงฟางเพื่อน
มันเหมือนมันมองไม่เห็นนะมันมองไม่เห็นนะ
เราต้องขึ้นตรงฟางที่ลูกศรเขียว
ใช่ฉันกำลังเดินอ้อมไปอยู่
ๆแจงยา
ปึ๊บมาแล้วว้าว
อุ้ยแอปเปิลแจ็คสุดหลอน
จุ๊บแจงมาแล้วจุ๊บแจงมาแล้ว
ไปเลย
โอ้โห ไอตัวนั้นมันชื่ออะไรอะฟลัตเตอร์ชายเหรอ
อุ้ย แอปเปิลแจ็ค
แจ็ค
โอ้แอปเปิลแจ็ค แล้วทำไมมือมันเป็นอย่างนั้นนะดูแลบลิ้นด้วยฉันว่าเรา
เขาหลอนจัด
มันเหมือนม้า
ปิดวาล์วน้ำตรงนี้ก่อนดีกว่านะปึ๊บ
โอเค
โอเคและหลังจากนั้นประตูก็น่าจะทำงานแล้วล่ะ
ประตูทางไหนอ่ะ
ระวังร่วงนะ
ปึ๊บ โอ้ยมีวาล์วอีกอันนึงอยู่ตรงนู้นอ่ะไม่งั้นประตูไฟฟ้านี่มันจะไม่เปิดนะ
โอเค
ปึ๊บมาแล้ว
ได้ฟันเฟือง
แท นคุณได้รับ achievement Apple Jack
อุ้ย
Yeah
เรียบร้อยเปิดเลย
โอเค อุ้ยเฮ้ยมันปะ
เอาล่ะดูเหมือนว่าประตูจะทำงานแล้วนะพวกนายแล้วเราลงไปได้เลยเหรอ
อุ้ย
เราลงมาได้เลยนะ
ถึง นี่ไง
ทำไมล่ะเพื่อน
เฮ้ยมีแฉลง
อ๋อ มันทำให้เผาไอ้ตรงท่อตรงนี้พอดีเก็บแฉลงไว้เพื่อนฉันว่าแฉลงนี้น่าจะเอามางัดอันนี้ได้นะ
เองงัดเลย
ฮึบนี่ไงเจอแล้วรูท่อขนาดใหญ่
เรียบร้อย
เฮ้ยทางไหนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโห
ขวา
นี่มันมีรูอยู่ ฮึบค่อยๆลงอัพ
อู้ checkpoint
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกว่าจะปีนท่อมาได้ว้าวนายดูนี่สิถ้านายมีเงินแล้วก็ซื้อสปริงนี่น่าจะดีนะไม่
ไม่
อ๋อ
เอา
เอา
ไม่มีอ่ะ
หรอกอันนั้นมันใช้ Robux พวกเรามีฝีมือนะ
ฉันไม่ซื้อหรอกนะ อย่ามาหลอกลวง
ดึง
อุ้ยอันนี้อะไรอะคันโยกคันโยกคันโยก
โอเค ปรับสายไฟคันโยกเรียบร้อย และหลังจากนั้นโยกตัวนี้อีกทีหนึ่งฮึบ เฮ้ยเพื่อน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 
เฮ้ย
อะไรเหรอ
ตรงนี้ไปได้หรอปะ
พี่มันยืดแล้วมันยืดออกมาแล้ว
ด้านบนด้านบนด้านบน
ปะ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 
ตามฉันมาด้านบนเลย
ฮึบ
มันยืดเฉยเลย
ฮึบ เฮ้ยรึบ หมายด้านบนน่าจะขึ้นไปได้นะมีสายไฟสีฟ้าอีก
โยกโยกโยก
ตามลูกศรไปน่าจะมีคนเนี่ยเคยหนีออกจากที่นี่แล้วล่ะ
มันยื่นมาแล้ว
นี่สงสัยน่าจะเป็นทางที่ปลอดภัยนะถ้าไม่ปลอดภัยก็
นั่นไงอุ้ย
ก็ตกลงมาไงฮ่าฮ่า
คนนี้คุณไม่ปลอดภัยนะ
มีคนหนีจริงเหรอ
ฉันกำลังสงสัยเลยว่าถ้าสมมติตกไปจะเกิดอะไรขึ้น
มีคนร้องให้ละ
ก็นั่นไงฉันทำให้ดูแล้วเป็นตัวอย่าง
นายลองตกไปในหลุมดิ
ดึบ โอเคเรียบร้อย
โอ้โห
ไป
อุ้ยมันบอกไปทางซ้ายเพื่อน
โอ้ ทำไมที่นี่นี่มันมีท่อเยอะจังเลยนะ
ลงดีๆนะ
checkpoint เรียบร้อยโอ้เฮ้ยพวกนายระวังนะ
อุ้ย
อ้าว
นี่กดสวิตช์ด้วยนะดูนั่นสิไอ้ตายเถอะพัดลมมันยังทำงานอยู่เลยอะโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วล่ะนะไม่งั้นพวกนายกลายเป็นเนื้อบดแน่
ได้เลย
ทวิตเนี่ยเหรออะ
โอเค
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปึ๊บ
ปิดแล้วโดดไปเหรอ
มันน่าจะเบาลงไหมไปเถอะ
ได้จริงๆปะเนี่ย
วัด
อ๋อมันปรับสวิตช์ไปอีกทางนึง
โอ้โห
ว้า
ไม่ได้โดด
ว
โอ้ถึงแล้ว
เลย
Let's go yeah
อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อถ้าเรากดแล้วไอ้นี่มันจะงอกขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่นี่ไงหุ่นยนต์เส้นทางมันทำงานแล้ว
ว้าว
กดเลย
กดไปกดไป
เชิญขึ้นไปด้านบนเลยครับเจ้านายขอบใจมาก ดึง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 
อุ้ย
โอ
ถึง
้ยเอาจริงนะแมปดูทำดีมากเลยเนาะเพื่อน
ทางมันโอ้โห ใช่ผมชอบมากเลย
ใช่ เสียวเวอร์สูงเชีย
เออ
ว้าจม
อ้าว
เอ้ยเอ้า
มีคนร่วงเชยนี่
นั่นเราสูญเสียพี่กิตไปแล้วอาเจ้าอาเจ้าเรียบร้อย ฮึบ
รอผมด้วย
เขาร่วงด้วย
พี่กิตรีบขึ้นมาเอาพี่มา
อ้าวตามมาเหรอ
พวกนายลื่นอะไรลื่นสายไฟเหรอ
<laughs> ลื่น spacebar spacebar ไม่ติด
ใช่
เย้
รู้จัก
ฮัลโหล
ปะปะปะ
อุ้ยมัน
ทางด้านในมันบวงเวงแปลกๆนะเพื่อน
เฮ้ย ข้างล่างมันโล่งมากอะ
เฮ้ยฉันเห็นอะไร
ปลอดภัยไหมเพื่อน
อุ้ย
แบบแงนแงนงอยงอยมีเต่างอยอยู่ข้างล่างด้วยเอ้ยพวกนายมันกำลังทะลุออกมาแล้วว้าย
อุ้ย
พวกมันอยู่ไหน
มันตามมา
เฮ้ย ดูนั่นเซมันมาแล้วอ่ะมันเข้ามาในห้องแลบแล้วด้วยอ่ะ
โอ้ย แล้วมันแจ็คบ้าคลั่งเหรอ
โอ้โห มีกับดักมากมายอยู่ที่นี่ โอ้ยเราต้องสู้กับมันก่อนนะไม่งั้นถ้ามันตามเราไปแล้วก็
อุ้ยเขาให้เราประกอบปืนน่ะ
ไป เราขึ้นบันไดนี้แล้วก็หาเศษชิ้นส่วนของปืนจากนั้นเราจะทำลายเจ้า Apple Jack โอ้โหมัน
แล้วเรา
โอเค
คำรามยังกับ T-Rex แน่
ตกลงไปจะเป็นยังไงวะเนี่ย
แอปเปิลทีเร็ก
วู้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 
แจ้งตรงนั้นเหรอโอเค
โอเค
ได้แล้วหนึ่งส่วน
ตรงไหนอะอ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ อุ้ยโอ้โห
จึ๊บ
จะได้แล้ว
โอเค ชิ้นส่วนปืนของฉันเรียบร้อย ตอนนี้ฉันสามารถสู้กับมันได้แล้วจุ๊บแจงอีกชิ้น
เอาเลยไหม
โอ้มันตามผมมาไหมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวยิงจากที่สูง
ฉันยิงมัน
ยิงจากที่สูงมันไม่มันต้องยิงแบบนี้
โอ้นายยิงมันแล้วเหรอ
ฉันยิงแล้ว
เพื่อความน่าตื่นเต้นเพื่อความน่าตื่นเต้น มานี่เลยพวกแกลงมาสู้กับฉันตัวต่อตัวสิฟลอไม่มีทางหรอก
ตาย วู้ฮู้
รอแป๊บ
Yes
ว่า
โอ้ยสลายกลายเป็นผุยผง
ว่านายโกงนะ
เรียบร้อยอย่างโกงอ่ะพวกเราไม่ต้องสู้กับมันอย่างนั้นด้วยซ้ำอ่ะ
จริงทำไมต้องสู้ด้วยเนี่ยเมื่อเราอยู่เฉยๆก็ได้ค่ะ
ไม่นะ
เฮ้ยตอนนี้ประตูน่าจะเปิดได้แล้วป่ะเพื่อน
เปิดได้แล้วนะ
เดี๋ยวฉันขอลองดูหน่อยสิ
ตายซะแอปเปิลแจ็ค
เฮ้ยประตูนี้มันมีเอาใส่กรอยู่อ่ะนี่ระเบิดไปเลย
อ้าว อ๋อยิงได้เลยเหรอ
ใช่
ได้
เรียบร้อย
วิแต่เรามีปืนถาวรแล้วไหมเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนมันมี มาโพนี่สีม่วงๆอ่ะ
แรลิตี้
ฉัน
จุ๊บแจง
เหรอ
ก็เห็นเหมือนกัน
ไปอยู่กับมัน ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตามมาหรือเปล่า
สีม่วง
เร็วเถอะเร็วเถอะโอ้โห
โอ้เพียบเลย
ยิง
ยิงมันยิงมัน
อย่าให้มันมาฆ่าเราเอส เอ้ยพวกมันทำลายพี่น้องเราได้คอกไปหมดแล้วยังเหลือตัวนี้อีกเพื่อน ยิงก่อนที่มันจะเข้าถึงตัวเอส
ยิงมัน
ตายซะ
โอ้
นี่นะ
ไอ้ฟ้าฟ้า
โหนี่ obby หรือเกมอะไรเนี่ยโห
ฉันต้องหาข้างโอ้ยข้างในเป็นโรงเลี้ยงเพาะพันธุ์มันเลยอะ
ยิงกัน ยิงถล่มทลาย
ค่อยๆยิงค่อยๆยิงมัน
นี่นะเอาไปกิน
โอ้ยยากมากเลย
โอ้โห
เอ้ยพี่น้องเราตายไปแล้วจับมันมาบูชายัญในอาหารพวกนี้ฝันไปเถอ
หมดยัง
เยอะมาก
ะ ไม่มีทางที่พวกแกจะฆ่าพวกเราได้เอ้ย
โอ้ย ใครเป็นไร
จุ๊บแจงเป็นไร
มันพุ่งออกมาข้างนอกว่าฉัน
โอ้โหจุ๊บแจงกับโดน
เก็บ action ไปแล้ว
นี่ฉันเก็บฉากแอคชั่นสุดพิเศษมาแล้วด้วย
เก็บเงินมา
โอเคถึงเวลาต่อสู้กันต่อแล้ว
โอ้อะไรอ่ะ
และเมื่อพวกเราลงมาที่ห้องด้านล่าง
เอ้า
checkpoint เอ้ยพวกนายทำไมช้าจังเลยอ่ะ ไม่ได้ช้าสักหน่อย เราต้องหากุญแจสำหรับลิฟต์นะฉันลองหาดูตรงนั้นแล้วส่วนนายไปหาในห้องอาหารแล้วกัน
เอาปืนยิงไม่ได้เหรอ
ก็ได้
โอเค
ปืนยิงไม่ได้เหรอ
ห้องอาหารเอ้ย
เออปืนยิงไม่ได้เหรอ
เพื่อนห้องอาหารห้องอาหาร
อุ้ย
โอ้ my god สีชมพู
แต่ลองยิงดิ
กำลังต้มเล้งเลย
มันกำลังต้มเนื้อมนุษย์กินอยู่เลยอ้า
โอ้โห
ได้เวลาทำเนื้อเปื่อยแล้ว
ไม่นะพี่
ไม่นะ
โอ้ยมันมีบาเรีย
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนมันมีบาเรีย
น่ากลัว
เฮ้ยนี่แหละในระหว่างที่มันชนเสาหรือว่ามันชนกำแพงอ่ะ
ไปไปไปช่วยด้วย
ฉันว่า เราน่าจะพอฆ่ามันได้อยู่
อ้ายโอ้โห โอ้โหโคตรเจ็บเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่
อี
มีดอิโต้มันติดมีดอิโต้มันติดกับพื้นยิงเลย
เอาจังหวะมันกระโดดตีจังหวะมันโดดตี
โอ้โห นี่มันลุงพรชัยดิลุงพรชัยทำไมลุงพรชัยตายอย่างนั้นอะลูกไอ้
ลุง
โอ้โหเกือบตายเกือบตาย
โดนต้มเหรอ
ฉันเห็นเล้งลุงพรชัยอยู่ตรงแถวๆตรงนั้นอะ
เจ็บมากเลยอ่ะ
อี
เจ็บเหมือนกันนะดิทุกครั้งที่มันกระโดดอะฉันแทบจะหลบไม่ผ่านเลยอะเฮ้ยก็หูย
ไหนหลบผ่าน
จังหวะนี้แหละเลือดมันเหลือแค่1,000แล้วจุ๊บแจงระวังนะ
แค่1,000เหรอ
เหลือเยอะมากเลย
ระวังเพื่อนระวังอัพ โอเค
โอ้หนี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 
ในระหว่างที่มันกระโดดพวกเราต้องกระโดดตามด้วยอย่าให้ damage มันโดนเอส
ตอนฟาดพื้นใช่ไหม
อีกนิดเดียว 400 400ฉันเหลืออีก400เอส
โอ๊ยฉันเจ็บ
เฮ้ย
วาด
ตรงนี้นะนี่อีกนิดเดียว
ทำไมนั่นเหลือแค่
เอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ๊
400 เองอะ
ยสลายต่อ
นี่แน่ เป็นชิ้นๆไปสิ
นายหลบยังไงเหรอนายช่วยพูดให้ฟังหน่อยสินายหลบยังไงอะ
พอมันกระโดดก็กระโดด
นายต้องกระโดดตอนที่มันกระโดดทับพอดีจังหวะมันต้องแบบจังหวะมันต้องจึงจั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 งตึ๊ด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 
อ่า อ่า
โอ้โหไม่เห็นจะ
ตึ๊ดตึ๊ด
โอ้
หลบได้เลยไอ้บ้าเอ้ย
ต้องโดดไปข้างหลังโดดไปข้างหลังมัน
ใช่โอ้โห ในระหว่างที่พวกจุ๊บแจงกับพี่ไม้กำลังบูล้างผลาญอยู่พี่ดูนี่ดิ
แล้ว โอ้คุณลุงพรชัย อยู่ดี
มีทั้งคุณลุงพรชัยคุณลุงพรศักดิ์แล้วก็คุณลุงพรศรีอ่ะตายอยู่ในโรง
โอ้เข้าใจละ
โอ้โห
ครัว
ครบพร
แล้วก็โดนแงะเนื้อออกหมดเลยตอนนี้เหลือแต่เล้งเอาไปทำกระดูกคนต้มแซ่บ
แซบเล้งแซบแซบ
ฉัน
เก็บกุญแจ
เกือบตายอ่ะ
เอาล่ะ
ไอ้กุญแจมาแล้ว
ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วไม่รู้ว่ากุญแจนี้เอาไว้เปิดอะไรนะ
กุญแจลิฟต์กุญแจลิฟต์
แต่คิดว่าเราต้องหานี่ปะหาอีกชิ้นส่วนหนึ่งเหรอทำไมมันดูแหว่งแหว่งขาดขาดอ่ะมันบอกว่าเป็นบานคีย์อ่ะ
เขาก็บอกว่ากุญแจลิฟต์เลยอะเพื่อน
เมื่อพวกเราลงลิฟต์เรียบร้อยฉันจะกดที่ชั้นหนึ่งนะไปเถอะ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาอีกเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้
เอ้ย มันจะถล่มลิฟต์ของเราแล้วพวกเราทำไงดี
เฮ้ยตัวอะไรอะ
หยุดลิฟต์ก่อนได้ไหมเอ้ยลิฟต์ตก No
เมื่อกี้มันหมาอะไรอีกอะ
โอ้ นี่เราโดนจับลงมาห้องล่างสุดแล้วดูห้องข้างล่างสุดดีกับห้องทรมานแน่
โอ้โห
ดูนั่นสิทางเข้าไปในแลบอ่ะโอ้ยเราต้องหาการ์ดเพื่อเปิดประตู แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
แล้วการ์ดไหนแล้วเนี่ย
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ ฉันว่าเราต้องลองข้ามไปก่อนนะเพื่อน
จะลองหาดู
ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้แฮะอุ้ยกับดักเต็มเลยจุ๊บแจง
โอ้กับดัก
โอ้โห
โอ้โห ทางซ้าย
นอกจากมีกับดักแล้วยัง
โอ้ยนี่ไงการ์ด
มีคนถือไฟฉายด้วยตรงนี้ แสดงว่าเขาพยายามหลบหนีแล้วแต่ว่าโดนไอ้ม้าเมื่อกี้มันฆ่า
เฮ้ยรถ อ้าว
เพื่อนฉันได้แล้ว
เอา ดี พี่กิตตายไปแล้ว
โอ้ไม่นะ
นี่ไงคีย์การ์ดนักวิทยาศาสตร์สุดหล่อ
โอเค
สุดเท่เก๋กว่าใครเขาชื่อว่า
โอเค
ด็อกเตอร์อดัมส์
อ๋อของดร.ดำนี่เอง
โอ้มาเพื่อนฉันมาถึงละ
เขาเป็นผู้สร้างโพนี่พวกนี้เหรอ
อ้าว
คิดว่าใช่นะ
อ้าว
<laughs>
เอาละเอาการ์ดที่พวกนายมีติสเลย
ติสแล้ว
ติส
เอช
แล้วไงต่ออะ
รอประตูเปิด
รอประตูเปิด
รหัสผ่านถูกต้องรหัสผ่านถูกต้อง ประตูเปิดออก
เอ้า
ว้าวเอาพี่ไม้ข้ามไม่ผ่าน
เอ้า เวรกรรม
<laughs>
ว่าบอมากเฮ้ย นี่มัน
อะไรเนี่ย
ตัวอ่อนม้าโพนี่เต็มเลย
โอ้ย
อี
เฮ้ย
มันดูน่า แย่ๆอ้าว
อ้าวโดนปั่นเลย
อ้าว เขาเอามาทดลองหมดเต็มเลย
โอ้ยดูดิน่ากลัวจังอะ
อันนี้ชื่ออะไรตะกิด
แรลิตี้ครับตัวนี้ชื่อแรลิตี้
ใช่
โอ้ไอม้าม่วง
โอ้ ย แรลิตี้ทำไมถูกดองแบบนั้นเอาแล้วข้ามไปทำไมเลยนะ
อ้าว
เอาไม่ได้ขึ้นมาบนนี้เหรอ
มันต้องขึ้นไง
อ๋อต้องขึ้นใช่ไหมต้องรอมันลงก่อน
อีโจ้นี่ไงอีโจ้
อ๋อนี่แหละพี่ไม้
อ้าว
<laughs> กี่รอบแล้วอะไรอ่ะ
ฉันบอกเลยนะว่าฉันไม่รอพวกนายแล้ว
ดู
ค่อยๆค่อยๆ
อู้
ใจเย็น ชึบ ชึบ
อ่า
ฮับ
อ้าว
มาเลย ฮึบ ค่อยๆปีนขึ้นไปหลอดทดลองพวกนี้
เฮ้ย
เราต้องไปหยุดยั้ง
ทีเดียว
อูเจ้า
การวิจัยของเขา
เออ
เอ้ยหวังว่าเราจะหยุดได้นะ
อ่า
โอ้ยกว่าพี่กิจจะมาพวกเรารอจนเมื่อยตุ้มหมดแล้วเนี่ย
โอ้โทษทีมันลื่นน่ะเฮ้ยมีอะไร
ไปกันต่อดีกว่าเฮ้ย
อุ๊ย
โอ้ ดูเหมือนว่าไอ้พวกโพนี่ปีศาจนั่นมาถูกสร้างมาจากแลบนี่นี่เองอะ
โอ้
โอ้โห
ไหนเพิ่งรู้อ่ะเรารู้นานแล้วเนี่ย
ใช่
เออนายไม่ต้องบอกเราเราก็รู้อยู่แล้วปะ
ดูก็รู้แล้ว
ไม่บอกก็รู้นะ
ตอนแรกเป็นต้องหยุดยั้งมันเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังมีเทปเพื่อน
เทปอะไรอะ
หลังเสามีเทป
เทปลับ
โอ
โอ้ซีนจิโก
้
เฮ้ยนี่มันเป็นรูปภาพจิโกนี่
เออ
เฮ้ยมานี่มานี่ฉันว่าพวกเรามาแกล้งมันดีกว่านะ ฉันไม่ยอมให้แกแกล้งหรอกนะพ่อครับว่าไงลูกเอ้ยช่วยทำให้พวกนั้นเนี่ยรู้สึกถึงความเจ็บปวดหน่อยครับมาโพนี่ที่น่ารักอ่ะก็ใส่ยีนี่ลงไปสินั่นแกทำอะไรอ่ะ
จะโกรธโดนแกล้ง เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะพ่อมันเอาแบบว่า สารอะไรบางอย่างไปให้ลูกและนั่นคือสารที่ทำให้โพนี่กลายพันธุ์และทุกๆคนก็โดนดี
กูไม่นะ
โอ้
ก็ไปแกล้งจิโกะมันทำไมอ่ะ
แล้วตรงนี้ก็น่าจะขึ้นไปยังแลบลับวิทยาศาสตร์อีกนั่นแหละเพื่อนๆอย่าลืมเปิดไฟกันด้วยนะ
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค เราจะได้เปิดประตูไฟฟ้าได้ไง
โอเค
Let's go
เราย้อนกลับไปเพื่อนๆ
เอาล่ะพอเราเปิดสีเขียวท่อสีเขียวก็จะงัดลงมา ตือตือ อยากรู้เนื้อเรื่องต่อไปอะว่าไอ้โพนี่พวกนั้นเนี่ยมันจะกลายพันธุ์ได้ขนาดไหนกันเชียว
ใช่
ไม่นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้โห น่าจะเป็นตัวใหญ่
ไม่รู้แฮะ เฮ้ยอันนี้มันคือ
จิโกเป็นลูกนักวิทยาศาสตร์
อ๋อหลอดวิทยาศาสตร์มันถูกลำเลียงมาจากตรงนี้
โอ้
โอ
โอ้
้
ชึบ
โอเคเพื่อนเราต้อง
แสดงว่าข้างหน้าน่าจะเป็นห้องวิทยาศาสตร์ที่เราเห็นใน
โดดนะ
เนี่ยข้างนี่ไงนี่ข้างล่างนี่ไงเพื่อนดูดิ
story อะ โอ้ใช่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 ไปไปไปกันไปกัน
เอาแจงไปแล้ว
ฮึบ อุ้ย
ฮึบ
อ้า
อ่ะ
เขียวนี่ไม่รู้โดนรับตายมันนะเพื่อนระวัง
คิดว่าตายนะ
ชึบโอเค
อ่ะ
นี
เขียวโดน่ไหม
ตัวนี้มีก้อนสลามด้วยพี่กิตอย่านะอย่านะอ๋อได้ไงฉันบอกแล้วว่าอย่านะ
อ่ะ
พ่อฉันตายเออ
อยากรู้ไง อยาก
ตาย
อยากรู้
รู้
ลืมไปเลย
เกินอยากรู้เกินไป ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ทำให้เด็กๆหนีหรอกนะเรียบร้อย
ทำไม
มาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็ว
อ้ว
กำลังไปกำลังไป วู้
โอ้ทางไหนเนี่ยโอ้ยทางนู้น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 
มาเลยมาเลย
โอ้เฮ้ยมันเหมือนมีกล้องวงจรปิดนะมันจะเห็นเราเดินมาแล้วนะ
มันเห็นอยู่แล้วอุ้ย
จริงเนี่ยกล้องวงจรปิดมันเป็นสีเขียวด้วยอ่ะแสดงว่า นายรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม เฮ้ยดูนี่สิตรงนี้นะมันเป็นเตาปฏิกรณ์หลักนะถ้าเราปิดตัวทำความเย็นของมันได้แล้วก็ฉันคิดว่าทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมโดยไอ้เจ้าเด็กเกรียนนั่นน่ะเป็นลูกชายของศาสตราจารย์ เฮ้ยเราต้องปิดมันนะเพื่อนแล้วก็ต้องเปิดเกตตรงนี้ด้วยระวังด้วยล่ะ โอเค
โอเค
ไงอ่ะ
เพราะเราจะปิดมันแต่ไม่รู้ว่าจะปิดด้วยวิธีไหนอะตัวความเย็นอย่างเงี้ย
กระทืบได้ไหมเครื่องเนี่ย
งั้นเราต้องไปฝั่งนู้นก่อนไหม
ไม่ได้แฮะฉันคิดว่ามันน่าจะมีสวิตช์ที่ไหนโอ้ข้างบนนั่นเปล่า นั่นไง
โอ้
ไอเด็ก
แล้วนี่ไง
ไปไปค่อยๆปีนขึ้นไปค่อยๆปีนขึ้นไป
ส่งจิกโกแต่เป็นลูกนักวิทยาศาสตร์อ่ะ
นั่นน่ะด
เฮ้ยมันมองิหน้าเราด้วยมันมองตามเราอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยหาเรื่องเหรอ
ไอ้แกทำไรอ่ะไอ้พวกกากเอ้ยคิดจะเข้ามาเหรอฉันมีเลเซอร์อยู่ไม่มีใครผ่านได้หรอกแม้กระทั่งเด็กเรียนพวกนั้นน่ะ
นายต้องโดน
มันผ่าน
พวกเรา
ดึงหงอน
ได้เฮ้ยมีหนัง
ไม่เคยทำอะไรนายสักหน่อยจับพวกเรามาทำไมกันล่ะเนี่ยมันมองตามเราใหญ่เลยอะ
แกต้องโดนดึงหนอนไก่
ม้วนหนังม้วนหนัง
เรียบร้อยงั้นแสดงว่าแผนของเราก็คือเราต้องไปเปิดปุ่มใช่ไหม
เฮ้ยดูน่ากลัวนะผมข้างหน้าน่ะ
เอ้ ยอันนี้มันตัวโตโตเต็มวัยเล
นั่นไง
ยว่าแล้วเชียว ยิงเลยเพื่อน
อุ้ย
โอ้โหตกใจหมดเลย
ขนาดอันนี้ตัวเต็มวัยแล้วข้างล่างไม่ใช่ตัวแม่มาแล้วเนี่ย
ว่าแล
โอ้ย้
ว
Let's go
ก็ว่าทำไมพวกนายควักปืนกันทำไม
ปึ๋ง ยัย
อุ้ย
พวกแกทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
แต่เขาดูกลัวๆนะ
อย่านะ อย่าเปิดนะ เฮ้ยแกไม่ให้อาหารฉันมาหลายวันแล้ว
จัดการมัน
ตอนนี้แหละทุกคน
เราไม่สน ปิดเลยไม่สนเขาหรอก
ปิดวาล์วทำความเย็น yes วู้ ความเย็นถูกปิด ตอนนี้หลอดทดลองมีความร้อนสูง ทำการเปิดประตู ทางออกอยู่ฝั่งนี้เพื่อนๆไปด้วยกัน
โอเค
แล้วโอ้ยเราจะออกไปยังไงอะเนี่ยตรงนั้นทางออกคือแบบโอ้ระเบิดเต็มไปแล้ว
ไปด้วยจ้า
ทางนี้เหรอ
ประตูกำลังจะเปิดประตูกำลังจะเปิดแล้วหน่อยพวกนายเฮ้ยที่นี่ร้อนชะมัดเลยรีบออกไปนะ
ไปแล้วเว้ย
โอ้โห
ดูดิ
โอ้ my god
หยดอะไรเนี่ยโอ
โยน้สารเคมีมีปิ๊บ
ย สารเคมีคือแบบว่าละลายเอ้า
อ้าว
อ้าวสวัสดี
สารเคมีละลายไม่พอจุ๊บแจงก็ละลายไปด้วย
อันนี้ฉันโดนเลเซอร์น่ะอ้าว
ระวังนะ ฮึบโอเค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 
โอ้
เฮ้ มาถึงแล้วจุ๊บแจงมาแล้วพวกเราเตรียมปืนไว้ดีกว่านะ
เอาตรงๆนะ ตรงนี้อันตรายกว่าเยอะเลย
เผื่อว่ามันมีม้าโพนี่ตัวเต็มวัยมายิงจุ๊บแจงเลยเออยิง
ยิงช่วยจุ๊บแจงแล้ว
เอ้ย
น่ะม้าโพนี่น่ะ
เฮ้ยมันบังทาง
<laughs>
จะไม่นอนใช่ไหมวันเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปดูไหม
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เฮ้ยมันเครื่องอะไรอ่ะเครื่องสับ
เฮ้ยเครื่องตัดไฟฟ้าดิ
เฮ้ยไปละ อู้ไปแล้ว
โอ้จะ อ้าวแล้วทำไมโดนจับไป
โอเคแล้วมาลองเอาเจอ
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย นี่มาทางนี้เลยเพื่อนทางนี้มีทางออกเห็นไหมมันเขียนว่า exit อ่ะ แล้วข้างบนนั่นอ่ะมันก็มีตัวใหญ่ด้วยอ่ะพวกนายระวังนะ นี่แน่ตัวใหญ่เหรอว้าวโอ้โอ
สวัสดี
โอเคประตูทางออกมันปิดก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้มั้งพี่กิต
ดี
เอาก็เราอยากยิงโพนี่มาให้มันสิ้นซากไปไง
เอ้ยให้ตายเถอะแล้ว
เออ
ก็หาทางออกใหม่เลยเนี่ยเฮ้ย
หลอด อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันสั่นมันสั่นเฮ้ยมันสั่นมันสั่น
เอ้ย หินหล่นหินหล่น
พอนี่ไปออกฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยเอ้ยมันสั่นจริง
เดี๋ยวฉลามเหรอ
เดี๋ยวก่อนข้างๆเมื่อกี้อะไรอ่ะข้างๆฉลามโพนี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ฉลามหรืออะไร
ฉลามโพนี่
เก่ง
ฉลามโพนี่เหรอ
เดี๋ยว เป็นม้าดีๆไม่ชอบอยากเป็นปลาเหรองง
ปลาม้า
มันน่าจะเป็นปลาที่แบบว่ายในลาวาได้ด้วย
โอเค
เฮ้ยมันสั่นมันสั่นรีบไปก่อน
อุ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เอาตุ๊กตา
โอ้
อ้าว
จุ๊บแจง
กรรม
ฉันก็เหยียบคนอื่นมาเหมือนกันนั่นแหละโอ้โห
ประเด็นคือคนที่ข้ามไปน่ะไม่เห็นใจคนที่อยู่ด้านหลังอะ
ไม่
เอานะ
คนใจร้าย
นี่ใจร้ายอย่างนี้ดิ
ไม่รอฉันเลยไอ้ละใครยิงเอา หวาดเสียวอย่ายิงมันมองไม่เห็น อย่ายิง
สู้สู้
ไอ้พวกบ้านี่
นายแก้คนอื่นก่อนฉันไปละ
ฉันว่าฉันไปก่อนเลยดีกว่า
ไปแล้วเว้ย
โอ้ยฉลามโพนี่ฉลามโพนี่ฉลามโพนี่
ตายเลย
โอ้ยสามศพ
เอาโดนตบ
ไอ้มา
แดง
เฮ้ยระวังเพื่อนระวังโดนตบๆนะ
โอ้โห
แดงๆระวังอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแดงๆ
เฮ้ย โอเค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 
โอ้ my god
โอ้
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยมันคือฟัตเตอร์ชาย
ห้ามไปแดงๆห้ามไปแดง
โอ้โหทั้งมือทั้งแขนทั้งขา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ทำดีเกิน
อุ้ยมันคือ
ๆโอ
ฟัตเตอ้ร์ชายโพ
มาแล้ว
ฉันเก็บแคปวิดีโอก่อนลาวาโซนฉันคิดว่านะไอฉลามโพนี่นั่นน่ะน่าจะเกิดจากสารที่พี่กิจยิงตกลงมาแน่เลยพอมันผสมกับลาวาก็เลยปูมกลายเป็นฉลามโพนี่
นี่ โอ้ ยอะไรอ่ะเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย
โอ้พี่ไม้
น่ากลัว
เกือบไปแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสั่นๆอีกแล้ว
ทันมันมาอีกวะ
ใครไปก่อนก็ได้
เออ
ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอ้า
ก่อนนะ ฮ่าฮ่า สีฟ้าชนะเลิศ
ฮะสีฟ้าเหรอ ไม่
อ้าว
เหมือนกันอีกเหรอ เมื่อกี้แม่งสีฟ้าก็ตายเจ้าแจงสีแดงก็ตาย
ก็ใช่ไงฉัน
อุ้ย
อ้าว
เอา
เฮ้ย
ขอใช้สีแดงอะ
ผมสีน้ำเงิน
สีแดง
ฉันสีฟ้า
เหลือง
ขี้อ้าว
โอ้โห
ของผมน้ำเงิน
เย้ <laughs> ชนะ
น้ำเงิน
แดงเขียวเหลือง
โอเค รอเพื่อน
เราจะสลับกันเพื่อน
ไป checkpoint
เฮ้ยอะไรข้างหน้าเนี่ย
โอ้ นี่มันพัดลมดิ
อะไรมันบินอะ
โอ้ย
ลอยขึ้นไป
โอ้ยพัดลม
ลอยโอ้โห
เฮ้ยข้างบนมี
เห็นข้างบนนั้นหรือไม
เฮ้ยมีเหล็กโอ้
่
ยิงมัน
ฉันว่าเราต้องยิงมันในระหว่างที่เราขึ้นไปด้วยนะ
มันคือเหลือให้เราหลบ
เอาหลบก็พอมั้งยิงทำไม
หลบค่ะยิงไม่ได้
ฉันว่าเราหลบดีกว่ามั้ง
อุ้ยโอ้โห
ถ้าเรายิงไม่ได้เราก็หลบมันดีกว่า
Twilight Sparkle
มา
โอ้โห เฮ้ย
ออกมาแล้ว
เฮ้
เฮ้ยไป
มาถึงกันครบแล้วนี่พวกนายข้างหน้าทางออกแล้วล่ะ เฮ้ยโชคดีจริงๆที่พวกนายยังไม่ตายนะฉันคิดว่าฉันต้องอยู่คนเดียวแล้วซะอีกไปเถอะออกจากที่นี่โรงงานนรกนี้กันดูข้างหน้านั่นสิมันมีรูช่องอยู่นะฉันคิดว่าพวกนายน่าจะรอดไปได้นะ
เดี๋ยวนะเพื่อนที่มันโล่งจังเลยนะ
มันดูแปลกๆนะแต่ว่าอย่าไปคิดมากเลยพี่กิตมันไม่มีอะไรหรอกรอดเข้าไป
มันโล่ง
ในระหว่างที่พวกเรากำลังรอดเข้าไป
เฮ้ย
มัน
ตัวอะไรอ่ะ
มัน
บ้าอะไรเนี่ย
คือมังกรเหรอ
โอ้ มังกรในรูปแบบของม้าโพนี่ ถามจริงจริง มังกรมาได้ยังไง
มังกรมันมาไง
เฮ้
โอ
ย
้
โอ้ยโอ้ย
โหน่ากลัวจัง
ลองป้องกันได้เฮ้ยมันมีหนามมันมีหนามหมอนทอง
เฮ้ยมัน
มันมีการมันมีการ
ว้า
มันยิงปืนหนามใส่ฉัน
พวกแกไม่มีทางออกไป
วัด
ถ้าออกไปก็ต้องไปครบ 32
โอ้โหมันวิ่งใส่มันวิ่งใส่โอ้โห
โอ้ยทั้งมาทั้งหมอนทองกับทั้งชนี
มันมีโล่มันมีโล่
ควิดดีกว่า
โอ้โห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 
นี่อะไรกันเนี่ยทำไมแกถึงพลังเยอะขนาดนี้อะฉันได้รับพลังมาจากยีนพิเศษของม้าโพนี่
อุ้ยอุ้ยมีปล่อยน้ำแข็งด้วย
มียีนของม้า350ตัวอยู่ในตัวฉัน
โอ้โห310 ตัวเลย
โอ้โหเยอะเกิน
310แรงม้า
อุ้ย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 น้ำแข็งฉันมีพลังทุกอย่างที่ทุกตัวมีนี่คือการรวมตัวของโพนี่ทุกคนของฉัน
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ว้าย
วัด
เพื่อนมายิงหนามใส่ฉันรัวๆเลยอะ
หนามยิงได้นะ
วิ่งข้างเราต้องวิ่งข้างเพื่อนเราวิ่งข้าง มันจะตายแล้วของฉันใกล้ตาย
ระวังระวังระวังไอ้สัก
ผมเหลือ 600
ของพวกนายเท่าไหร่แล้วของฉัน800
ผมเหลือ 600
ฉัน 600
โอเคโอเคโอเคระวังหนาม
เฮ้ยมัน
ระวังหนามน้ำแข็งนะ
กำลังปล่อยร่างสุดยอดอ่ะ
ว้าย
เฮ้ยฉันต้องใช้ท่าไม้ตายสุดยอดซะแล้วสิอะไรอะ
อุ้ย ระวังระวังท้องฟ้าระวังท้องฟ้ามันเรียก
โอ๊ย
อะไรอะท้องฟ้าโอ้โหยโอ้โหย
อุ้ยยิงม้า
พลังม้าพลังม้าฟ้าฝน
มาฟ้าฝน
เฮ้ย เกือบตาย
มันจะตายแล้ว
พลังหนามหมอนทอง
โอ๊ยพลังมาฟ้าฝนอีกแล้ว
พลังปืนหมอนทอ งเย้ใกล้แล้ว
เออ
อีกนิดเดียว
ยิงม้ารัวเลยเว้ย
ขอแค่อีก2 เม็ดเท่านั้น1 2 เย้
อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียว
มันตายแล้ว
วู้
วู้ ตาย
โอ้
เรียบร้อยเฮ้ยประตูเปิด
ม้าอะไรวะเนี่ย
พวกเราก็ได้ออกไปจากโรงงานนรกสักทีโหแล้วดูโรงงานข้างหลังเราดีอย่างใหญ่อะเพื่อน
เออโอ้โหเขาผลิตโพนี่ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่
เป็นจิโก
ถ้าเกิดว่าไอ้จิโก้นั่นน่ะนะมันไม่โดน
อยากรู้อ่ะ
เออ
แกล้งตั้งแต่แรกถ้าไม่มีการบูลลี่ตั้งแต่แรกก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก
เอออุ้ยเอ้ย
ใช่
ใช่อุ๊ย
อุ้ย
เว้ย
ระเบิดเลย
อุ้ยโรงงานแล้ว
แล้วโอ้โห
โรงงานไปแล้วแล้วไอ้จิโกะน่าจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โห
ฉันคิดว่าไม่น่ารอดอะนะ
เฮ้ยมีรถมารับเรามีรถมารับเรา
ไปเถอะเราอย่าไปสนใจเขาเลยเผลอๆเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะกลายเป็นโพนี่ที่อยู่ข้างล่างนั้นแล้วก็ได้
โอ้
โอ้ ดีใจจริงๆเลยนะเราสามารถเอาชนะแล้วออกมาจากที่นั่นได้แล้วไว้รอการอัปเดตครั้งหน้านะฉันคิดว่าน่าจะมีการ challenge กับโพนี่อีกแน่
ฮะ
นี่
ไม่เอาแล้วได้ไหมอะ
โอ้โหมีการอัปเดตข้างหน้าด้วยเหรอ
มันตายแล้วนะ
เพื่อน ไม่เอาแอสโอ้ยแล้วนายจะยิงรถฉันหาปีอะไรอ่ะอุ้ยหาปีไม่ได้
โอ้โห <laughs>
<laughs> พี่เจ
หาแปะครับ
เอ้ยแล้วแกจะยิงรถฉันทำไม อ๋อโทษทีฉันก็แค่อยากลองยิงว่าปืนมันมี
ไม่สน
เฮ้ยเพื่อนนะเนี่ย
กระสุนหมดหรือเปล่าและฉันก็รู้ว่าไม่มี
อันนี้วาร์ปอะไรอ่ะ
ไม่รู้แฮะฉันขึ้นรถดีกว่านะ
เงียบ
เออฉันขึ้นรถด้วยดีกว่าไม่เอาละ
อ้าว <laughs> ไปไหนก็ไม่รู้
ฉัน อ้าวพี่กิตไปแล้วพี่กิตไปแล้วละก่อน
งั้นขึ้นคันนู้นฉันขึ้นคันนี้นะ
เอาล่ะค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงงานผลิตหมาโพนี่หน้าผีบอกเลยนะว่าแบบนี้ทำดีมากๆเลยนะแล้วก็สนุกมากๆด้วยเอาเป็นว่าใครอยากเล่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ย